สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีเมถุนทุกท่านนี้เป็นคลิปประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถามว่าสิ่งใดที่ซ้อเห็นในดวงดาวของชาวราศีเมถุนก็คงต้องบอกว่าสิ่งแรกเลยนะครับก็ยังต้องฝากเตือนต้องเตือนกันอยู่ก็คือในเรื่องของสุขภาพของชาวราศีเมถุนใครที่มีปัญหาด้านของโรคภัยไข้เจ็บหรือโรคประจำตัวใดๆนะฮะชาวราศีเมถุนนั้นอาจจะมีกลิ่นไอที่รุนแรงและมีโอกาสที่จะไปพบแพทย์หรือไปรักษาพยาบาลกันเป็นเรื่องเป็นราวหรืออาจจะต้องเอาหยุกเอายากลับมากินกันใหม่อีกรอบหนึ่งก็เป็นไปได้ใครที่ทำงานอยู่กับเครื่องมือเครื่องจักรที่อันตรายก็คงต้องระมัดระวังการที่จะเกิดปัญหาอุบัติเหตุอุบัติเหตุต่างๆชาวราศีเมถุนมีเกณฑ์ค่อนข้างสูงกว่าชาวราศีอื่นในเรื่องของการทำงานกับเครื่องจักรเครื่องมือที่อันตรายและใครที่กำลังจะมองหาอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตก็คงต้องบอกว่ามีโอกาสมากนะครับในชีวิตไปดูในตรงส่วนของเรื่องเงินเรื่องทองของชาวราศีเมถุนกันนิดนึงมีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายข่าวดีคืออะไรนะฮะมีเงินมีทองเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยมีเงินมีทองหรือการคาดหวังอะไรในเรื่องเงินเรื่องทองของชาวราศีเมถุนตั้งแต่ในช่วงเดือนพฤษภาคมต่อยอดมาถึงเดือนมิถุนายนแต่ก็คงต้องบอกว่าข่าวดีอยู่ไม่นานนะครับชาวราศีเมถุนนั้นนะครับทิศทางของดาวการเงินนะครับจะดูเสียหายตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปพอเกิดความเสียหายอะไรเกิดขึ้นนะฮะชักหน้าไม่ถึงหลังฉะนั้นชาวราศีเมถุนก็คงต้องตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นในชีวิตออกไปนะครับและเก็บเงินเก็บทองไว้กับรายจ่ายที่จำเป็นโดยเฉพาะด้านสุขภาพและไปมองในตรงส่วนของเรื่องของการงานนะครับใครที่ทำงานอยู่กับเครื่องมือเครื่องจักรที่อันตรายซอบอกแล้วว่าควรต้องพึงระมัดระวังและมีสติหลายๆคนนะครับที่อยู่กับเครื่องกอเครื่องตัดเครื่องพับเครื่อง เจียต่างๆนะครับก็คงต้องบอกว่ามีสตินะครับหรืออยู่ในเขตก่อสร้างที่อันตรายต่างๆก็ควรจะต้องมีสติในการทำงานเอาไว้ให้มากใครที่ทำงานอยู่ที่แล้วใช้อีโก้ในการทำงานอาจจะตกงานอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวหลายสิ่งหลายอย่างในเรื่องของการงานมีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายและปรับปรุงฉะนั้นชาวราศีเมถุนนะครับอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบในเดือนมิถุนายนนี้ค่อนข้างมากพอมองไปในเรื่องของความรักความใคร่ของชาวราศีเมถุนมีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายไปฟังข่าวดีกันก่อนนะครับในเดือนมิถุนายนนี้เชื่อว่า ไม่ว่าเขาหรือหล่อนมีโอกาสที่จะมาขอแต่งงาน มีโอกาสที่จะล่อนการ์ดวิวากันได้มากพอสมควร ฉะนั้นยินดีกับชาวราศีเมถุนด้วย แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดกับของข่าวดี เพราะซอบอกแล้วว่ามีทั้งข่าวดีและข่าวร้าย ข่าวร้ายก็คืออะไรคุณควรจะมีฤกษ์งามยามดีในเดือนมิถุนายนนี้มากๆ เพราะเป็นช่วงที่ดวงดาวนั้นมีความแข็งแรงและมีมุมปะทะในเรื่องของการครองคู่อยู่พอสมควร คนที่อยู่คือคนที่ใช่ คนที่ไม่ใช่จะไม่อยู่ ใครที่ล่อนการ์ดวิวาอยู่ ถ้าได้ฤกษ์งามยามดีก็ยินดีด้วย และในตรงส่วนของใครที่กำลังรอนะฮะคำตอบที่ชัดเจนในเรื่องของความรัก ในเดือนมิถุนายนนี้อาจจะได้รับคำตอบที่เซอร์ไพรส์ก็เป็นไปได้ ขอให้โชคดี